โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมนิกนะครับผมนิกอะไรต่อไม่รู้นะตอนนี้ยังคิดชื่อฟาร์มไม่ออกว่าจะให้เพื่อนๆช่วยตั้งชื่อฟาร์ม แต่ว่าวันนี้จะมาอัปเดตฟาร์มก่อนฮะ พายุวันก่อนฮะ ถามตากล้องนี่พายุมาสภาพเป็นไง
<laughs> เปิดหมดเลยค่ะทั้งหมดนี้
สลงสแลนนี่ไปหมดเลยนะไอตัวโครงสร้างนี่คือแข็งแรงแต่ว่ารอบแรกใช่ไหมครับที่เราอัปเดตไปคือสแลนไม่ได้เอาไม้ ไม่ได้เอาไม้ทับข้างบนนะเพราะว่าจะรอขึ้นรอขึ้นดูผ้าใบผ้ายางก่อนอีกชั้นหนึ่งนะแต่เนี้ยไม่เอาละผ้าใบผ้ายางปล่อยมันก็เลยเอาไม้ขึ้นไปทับนะครับรอบนี้ไม่ไปไหนละ มาอัปเดตให้ดูกันก่อนมา นี่ก็มันจะเป็นประมาณเนี้ย เห็นไหม ตอนแรกเราจะมีแต่ไม้ข้างล่างแล้วก็สแลนวางบนใช่ไหมแต่พายุมารอบที่แล้วสรุปว่าไปฮะสแลนบินไปกับท้องฟ้าเป็นว่าวจุฬาไปเลยฮะ รอบนี้ก็เลยเอาไม้ตัวนี้ขึ้นมาขัดข้างบนนะทับข้างบน เพราะว่าจริงๆอะถ้าเป็นผ้าใบใช่ไหมล่ะถ้าเราขึ้นผ้าใบด้วยแบบเรากันฝนไปเลยแบบทำงานตอนฝนตกได้พอไม้อันเนี้ยมันทับอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขวางขวางตามยาวอย่างเงี้ยใช่ไหม เราทับอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นร่องเพื่อนๆสังเกตดูมันจะเป็นร่องแบบสามเหลี่ยมลงไปอย่างเงี้ยน้ำเวลาตกมาปุ๊บ มันจะลงไปง่ายมันจะไหลลงข้างง่ายเห็นไหม มันก็ดีนะครับถ้าเราขัดขัดแบบนี้นะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วผ้าใบซึ่งถ้าเกิดตัดสินใจว่าไม่ใช้ผ้าใบแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามไม่ต้องขึ้นแบบเป็นจั่วอย่างนี้ก็ได้นะราคาคือขึ้นแบบเท่ากันหมด แล้วก็ไม้ไผ่ยิงยาวสแลนยาวตรงๆไปเลยก็ได้นะแต่ผมขึ้นเป็นจั่วไว้เพราะว่ากลัวกลัวเรื่องฝนว่าปลามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วช่างมันนะเดี๋ยวเราค่อยกันเอาข้างล่างเอานะฝนตกไม่ต้องทำงาน <laughs> ก็เลยตัดสินใจเอาไม้ไผ่ขึ้นเลยก็ประมาณนี้ไม้มันจะเยอะหน่อยแต่มันแข็งแรงนะครับผม แล้วก็โครงสร้างมันแข็งแรงใช้งานได้ผมว่าค่อนข้างจะนานวันนี้มาอัปเดตนี่ขุดร่องนะ ฟาร์มนี้ประหยัดงบนะแต่ว่าใช้แรงโคตรเยอะเลยครับ นี่ตรงวันนี้ก็ไม้บรรทัดแล้วแหละเนาะ ก็ตอนแรกคิดไม่ออกนะครับแล้วตอนที่ขุดอยู่นี่คิดไม่ออกว่าจะเทเทเทปูนดีหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเป็นแบบผ่าไม้ไผ่มาประกบสองข้างนะครับแล้วก็เอาไม้ตอกกั้นไม่ให้ดินมันทลายลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าขุดไว้อย่างนี้เฉยๆอะดินมันก็จะถมลงไปเรื่อยๆนะเวลาน้ำลงดินถมถมถมไปเรื่อยอย่างเงี้ย ร่องมันก็จะตื้นขึ้นเรื่อยๆสรุปคิดไปคิดมาคือ เอาเป็นเทเทปูนดีกว่าซึ่งไอ้สองร่องนี้มันก็ขุดซะใหญ่โตเลยเนี่ยร่องอย่างใหญ่ <laughs> หรือจะใหญ่ไปไหนนะแทบจะลงไปนอนได้แล้วพอเราขุดข้องร่องใหม่ทีนี้ถ้าเราตัดสินใจแล้วเราก็ขุดเอาแค่ร่องเล็กๆนะฮะ นี่ผมก็ขึ้นมาเป็นร่องที่สามแล้วเหลือแค่สองร่องเนี่ย ก็ไม่ต้องลึกมากนะฮะ อันนี้ดินมันเป็นดินทราย เป็นดินทรายมันก็ ขุดง่าย เวลามันฝนตกมันอมน้ำมันก็ขุดง่ายมันเปียกเนี่ย แค่เอาจอบลากๆเนี่ยเป็นร่อง อืมอืมอืม ลากลากลากเจอลากไม้ ต้องกำจัด แล้วก็เน้นเป็นตื้นๆไปฮะ เทปูนมันจะได้ไม่เปลืองนะเอาบางๆไม่ได้เอาแบบไม่ไม่เน้นสวยงามนะเน้นแบบใช้งานใช้งานไปประหยัดประหยัดปูนไม่กี่ลูกนะเทก็น่าจะทาเองเทเองหมดนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วก็เออ อันนี้ผมว่าจะอธิบายตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว สำหรับเรื่องคำถามสยามฟาร์มฟิชนะว่าทำไมผมออกมามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ บอกเลยว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นครับที่ออกมาจากสยามฟาร์มฟิชนะ คือผมต้องการมาอยู่บ้านนอกนะครับที่มันมีปัญหาคือผมแค่คิดเรื่องเรื่องอันนี้เฉย มันเขาเรียกว่าไง คือผมทำทำทำปลาเป็นอาชีพเดียวใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยช่วงหลังๆมามันจะเป็นช่วงที่หาอาหารไม่ได้ น้ำคลอรีนแรงคลอรีนเนี่ยแรงแรงมากจริงๆ คือแบบโอ้โหดันน้ำแบบปลาตายต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยน้ำที่ไม่ผ่านเครื่องกรองนะไม่ผ่านเครื่องพักแบบ มันจริงๆมันถามว่ามันผ่านพักไม่ผ่านพักแท้งนะแท้งใหญ่อะ แต่ว่าไม่ได้ผ่านเครื่องกรองคลอรีนเฉยแต่ผ่านขนาดผ่านพักแท้งมาแล้วโอ้โห กดระบบดันน้ำดันใส่โหลปุ๊บมันมีช่วงนึงคือมันตายอะ แล้วปลาในบ่อคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกมันมีอาการหางลีบบ้างอะไรบ้างเงี้ย เออมันทำให้เราไม่ค่อยมีไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลผลิตใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอผลผลิตน้อยปุ๊บรายได้ก็น้อยแล้วต้องซื้ออาหารทุกวัน วันละสี่ร้อยคิดดูเองบางคนทำงานทั้งวันเนี่ยยังไม่ได้ค่าอาหารปลาผมเลยวันหนึ่งสี่ร้อยสิบวันสี่พันน้ำมันนะสองวันสามร้อยสองวันสามร้อยนะไปสนามหลวงคิดดู รายได้รายจ่ายเงี้ยมันเริ่มไม่สอดคล้องกันแล้วก็เลย เขาเรียกว่าไง ไหวตัวทันก่อนนะก่อนที่จะสาย <laughs> เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหาไงนะมีปัญหากับน้ำเนี่ยคือเป็นเรื่องยากที่สุดนะครับก็คือที่ย้ายมาก็คือมาทำให้มันให้ให้เรียกว่าไงให้ปลามันเจอสิ่งที่ดีๆให้มันเติบโตมาแบบดีๆแข็งแรงแข็งแรงเงี้ยนะอย่างที่บอกเลยผมคือผมรักมากๆนะปลากัดเนี่ยผมชอบมากเลยอาชีพปลานะยังไงก็ไม่เลิกทำอยู่แล้วก็เลยออกออกจากสยามฟาร์มฟิชมาย้ายทำที่นี่ถามว่ามีปัญหาอะไรไม่มีเพราะว่า ผมไปไปสยามฟิชใช่ไหมผมไปทำไปตัวเปล่าฮะตอนมาเนี่ยผมพี่แชมป์ก็ยัง support นะครับโดยการให้ยืมอ่างนะที่ผมเพาะปลาเนี่ยที่ทำสายไว้เนี่ยเนี่ยอ่างดำพวกเนี้ย ก็พี่แชมป์ก็ให้เอามาก่อนนะประมาณยี่สิบใบนะฮะเอามาใช้ก่อนเนี่ยผมเอาสแลนคุมไว้เพราะแดดมันร้อนนะปลาไม่ได้เอาเข้าต้องรอขุดร่องเสร็จก่อน ก็พี่แชมป์ก็ช่วย support มานะครับแต่ว่าสยามฟาร์มฟิชถามว่าจะหายไปไหมไม่หายครับผมว่าสยามฟาร์มฟิชเดี๋ยวจะกลับมาพังงานเร็วๆนี้แน่นอนแต่ไม่ไม่ใช่ผมอยู่ในนั้นนะแต่จะมีนะครับใครก็ไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าใครนะแต่ว่าคุยกับพี่แชมป์แล้วพี่แชมป์นะครับเขาก็ยังเชื่อมั่นในสยามฟาร์มฟิชอยู่แล้วเดี๋ยวผมว่าต้องกลับมาใหญ่โตแน่สยามฟาร์มฟิชนะครับสำหรับบางคนคิดว่าโอ้โหมีปัญหาอะไรกันแน่เลยไม่ไม่มีครับผมคือผมกับพี่แชมป์ก็ยังคุยกันได้ปกติดีเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคือผมเลือกเองนะครับเลือกที่จะมาทำอยู่บ้านนอกอีกอย่างผมอยากเขาเรียกว่าไงผมอยาก อยากฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ตัวเองอยากทำอย่างอื่นด้วยนะครับอยากทำอย่างอื่นบ้างซึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไปทำสเปะสปะหลายอย่างอยู่ในฟาร์ม ฟาร์มนี่มันฟาร์มปลากัดอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะดูแบบ มันไม่ไม่แน่มันไม่ไม่แน่นะมันดูสเปะสปะไม่เอาจริงเอาจังสักด้านใดสักด้านหนึ่งอะไรเงี้ยเออมันก็จะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังได้นะจริงๆผมแบบผมชอบแบบร้องเพลงบ้างผมชอบแม่งเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ผมชอบปลูกผักชอบอะไรเออหลายอย่างก็คือมันอยากสเปะสปะไปเรื่อยนะอยากขายของบ้างอะไร <laughs> อะไรเงี้ยก็ก็เลยเลือกมาอยู่มาอยู่บ้านนอกอะไรกันก็แต่ว่าฟาร์มอ่ะคือทำปลากัดเป็นหลักเหมือนกันมาอยู่บ้านนอก พื้นที่ก็ค่อนข้างโอเคพื้นที่คือเยอะนะครับมาอยู่ที่นี่แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีนี้ที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือสยามฟาร์มฟิชนะมันเป็น ที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับคนที่จะใช้สยามฟาร์มฟิชได้ก็คือคนที่จะอยู่ที่นั่นนะครับ ผมก็เลยต้องตั้งชื่อฟาร์มใหม่นะอยากให้เพื่อนๆช่วยกันคิดหน่อยฟาร์มแบบเนี่ย สไตล์แบบนี้ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำฟาร์มไม้ไผ่ยาวๆนะต่อให้มีงบเยอะก็ ไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นแบบมาตรฐานอะไรหรอกอยากจะทำให้มันดูแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเงี้ยอยากให้เพื่อนเพื่อนๆนะช่วยตั้งชื่อฟาร์มหน่อยแล้วกันฟาร์มใหม่ก็จะเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ชื่อเพจ ชื่อเฟซชื่อฟาร์มประมาณนี้นะครับก็คือสร้างใหม่หมดนะคือเริ่มใหม่จากศูนย์หมดใครที่แม่งเพิ่งเริ่มนี่ไปพร้อมผมได้เลยตอนนี้ปลาผม ไม่ได้เริ่มใหม่ทั้งหมดเพราะว่าปลามีปลาที่ทำสายอยู่แล้วบ้างนะครับที่ทำไว้แล้วก็คือขนมานะปลาเนี่ยไม่ได้เริ่มใหม่ทั้งหมดแต่ว่าฟาร์มเนี่ยคือเริ่มใหม่ทั้งหมดเนี่ย มาไล่ขุดไล่อะไรเองใหม่หมดนะครับ ก็ชิวๆยาวๆไปนะครับ เสร็จช้านะทำมันแต่เสร็จช้าเออมีข้อเสียตรงนี้แหละ ประหยัดงบแต่เปลืองแรงฮะ เนี่ยร่องแค่นี้พอ อันนั้นไอ้สองร่องนั้นนะพลาด ขุดซะโอ้โหลึกใหญ่โต แทบจะลงไปนอนได้ เดี๋ยวผมจะเออสำหรับเรื่องฟาร์มนะครับถ้าเกิดของใครชื่อโดนใจแล้วผมใช้นี่ผมก็มีรางวัลให้เดี๋ยวผมจะแจกปลาแบบเด็ดๆให้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบให้ให้ตั้งฟรีไม่มีรางวัลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ปกติผมไม่ได้มาแจกปลาแบบ ผู้ติดตามครบโน่นนี่นั่นแจกปลาอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ดีแต่อันนี้ให้เพราะว่าถ้าชื่อฟาร์มโดนใจจริงๆก็อยากจะให้นะครับ เอาไปเลยพ่อพงพ่อพันธุ์นะเดี๋ยวผมคัดให้นะครับ ขุดกันต่อ เหนื่อยวนๆไปลายแดงก็พอหาได้มันแต่ว่าลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ที่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับอันนี้มาอัปเดตก่อนว่าจะขุดร่องน้ำแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตตอน ฉาบปูนนะด้วยตัวเองด้วย อาจารย์ก็คือ Google YouTube อะไรพวกนี้แหละนะเน้นดู <laughs> ช่างหัวมันช่างหัวตัวเองนี่แหละไม่ช่างหัวใครแหละนะทำออกมาไม่สวยไม่เป็นไรอย่าให้มันอย่าให้ดินมันพังแค่นั้นเท่าที่คิดนะอย่าให้ดินมันพังแค่นั้นบอกอย่าไม่ให้น้ำมันเลนออกมาไหนบอกดินทรายพอเละก็เละแต่พอแห้งแม่งก็ฝุ่นฟุ้งเลย น่าเบื่อมากโอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างหลังคาขึ้นใหม่เพราะว่ารอบที่แล้วบิน บินไปไกลมากสแลมสแลนนี่ไปหมด cable tie ที่รัดเออที่เปลี่ยนนี่ก็คือนี่ด้วย ไอ cable tie ตัวบางๆเล็กๆเนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยคือ cable tie พวกนี้ขาดหมดเลยที่เปลี่ยนก็คือ ขึ้นไม้ไผ่ชั้นบนแล้วก็เปลี่ยนเป็นลวดเอาลวดมัดแทนนะสำหรับสแลนนะครับเอาลวดมัดแทนไล่ลวดมัดหมดเลย เนี่ยรอบนี้ก็ถ้าบินก็ทุบทิ้งเลยฮะไม่ต้องทำละหรือทิ้งเลย นะถ้ายังบินอีกแต่ผมว่ามันไม่บินแล้วแหละรอบนี้แข็งแรงทนทานแต่โครงสร้างคือนิ่งมากนะลมพัดแบบว่าหญ้าได้ไปแล้วโครงสร้างแข็ง <laughs> โอเครออ่านชื่อฟาร์มสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะช่วยตั้งชื่อหน่อยลุ้นรับปลาพ่อพันธุ์ไป นะครับเดี๋ยวผมจะประกาศในคลิปหน้าแล้วกันถ้าผมได้ชื่อฟาร์มเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเฟซชื่ออะไรก็ว่าไปทำโลโก้ใหม่หมดโอเคสวัสดีครับ